คนสมัยก่อนเล่าว่า กว่าจะได้สร้างบ้านแต่ละหลัง มันเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากมายเหลือคณา เพราะพวกเขาเหล่านั้นต้องพากันเข้าไปนอนพักค้างกลางป่า เพื่อจะเลือกเอาไม้ตามที่ใจปรารถนา บางครั้งอาจใช้เวลานานเป็นเดือนก็ยังมี ถึงแม้ว่าขณะนั้นจะยังไม่มีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้มากวนใจ แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ต้องเผชิญกับเพศภัยต่างๆนานา อาทิเช่น ไข้ป่าและสัตว์ร้าย รวมไปถึงผีป่าวิญญาณไพรที่อาศัยสิงสู่อยู่ในดงอันห่างไกล ดังเรื่องเล่าที่ผมกำลังจะสาธยายให้ฟังต่อจากนี้ เมื่อเห็นว่ามีผู้คนเข้ามาเพิ่มมากขึ้น กระท่อมหลังน้อยที่พวกตนได้พักอาศัยตั้งแต่ตอนเข้ามาเปิดป่าใหม่ๆ คงไม่อาจรองรับลูกหลานที่กำลังเติบโตได้ ทิดก้อนลูกเขยกับเฒ่าเสริมพ่อตาจึงชวนกันเข้าป่า เพื่อจะเลือกหาไม้มาสร้างบ้านหลังใหญ่ ให้เพียงพอกับการอยู่อาศัยของทุกคนในครอบครัว ยามหนาวอากาศในตอนเช้าขมุกขมัว เฒ่าเสริมล้างหน้าล้างตาทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้ว จึงรีบเดินไปหาเพื่อนบ้าน เพื่อจะชักชวนเข้าป่า เพราะการไปเลือกเอาไม้มาสร้างบ้าน มันไม่ใช่จะทำได้เพียงสองคน เฮ้ยไอ้เฒ่า ช่วงนี้เองว่างงานหรือเปล่าวะ เฒ่าเสริมร้องทักมาจากหน้าบ้าน เมื่อเห็นเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันกำลังนั่งดูไก่ที่ใต้ถุน ว่ายังไงไอ้เสริม คิดยังไงถึงเดินมาหาข้าแต่เช้า เฒ่าดอนขานรับ เฮ้ย ก็ไอ้ทิดก้อนลูกเขยข้าน่ะสิ มันคิดอยากจะสร้างบ้านใหม่ เลยมาชวนเอง ให้ไปช่วยไม้ไม้ ถากเป็นเสาเอาไว้ซะก่อน เอาไว้ว่างวันไหน ค่อยไปเอาออกมาก็ยังได้ เฒ่าเสริมเอ่ยบอก ไอ้ว่างมันก็ว่างอยู่หรอกนะ แต่จะไปกันแค่สามคน มันก็คงไม่ครบคู่แบกขึ้นบา เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวทิดน้อยกลับเข้ามา ข้าจะบอกมันให้ เห็นบ่นๆอยู่เหมือนกัน ว่าคิดอยากสร้างบ้านใหม่ สงสัยลูกชายข้าคงนึกอยากมีเมียซะแล้วสิ <laughs> เท่าดอนพูดถึงทิดน้อยลูกชายของแก เป็นอันว่าเองตอบตกลงแล้วนะ ครั้งนี้เป็นของข้า ครั้งหน้าค่อยเป็นของเอง ถือว่าเอาแรงกัน เท่าเสริมว่า เพราะรู้ใจกันดี คนแถบบ้านย่านนี้ตอนมาอยู่ใหม่ๆ ก็อาศัยแรงช่วยกันสร้างบ้านคนนี้เสร็จ ก็ไปช่วยแรงบ้านนั้นต่อ ไม่ได้จ้างกันแต่อย่างใด อาศัยเพียงแรงงานและน้ำใจเท่านั้นเอง เป็นอันว่าคณะเลือกตัดไม้มาทำบ้านมีกันทั้งหมดสี่คน นำโดยเท่าเสริม เท่าดอน ทิดน้อยกับทิดก้อน และข้าวของสัมภาระอย่างพร้อมพรั่ง หลักๆเลยจะมีข้าวสาร พริกและเกลือ ส่วนเนื้อสัตว์ที่จะมาเป็นอาหาร หากินเอาข้างหน้า สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเลื่อยชักและขวานหมูที่จะต้องเอามาใช้งาน จนเสร็จสิ้นภารกิจการหาไม้ ดังนั้น ทิดก้อนกับทิดน้อยจำต้องแบกขอนเลื่อยชักขึ้นบ่า เพราะมันมีความยาวขนาดสองสามวา ทั้งยังร้อยไปด้วยข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนานาดูห้อยย้อยระโยงระยาง ค่อยๆเดินตามหลังเท่าเสริม โดยยังมีเท่าดอนเดินรั้งท้ายไขว้สะพายปืนลูกซอง ดูดยาฉุนพ่นควันยาวอย่างใจเย็น เห็นทีพวกเราจะต้องหาที่พักกลางทางซะแล้วสิ ด่านทางเดินสายเก่าแทบจะไม่มีเค้าเดิมหลงเหลือให้เห็นเลย เท่าเสริมพูดขึ้น ขณะนั่งพักกินอาหารกลางวัน เพราะรู้สึกได้ว่าการเดินทางในวันแรกมันดูล่าช้าไปมาก คงเพราะป่ารกทึบปกคลุมด่านต้องคอยใช้มีดพระมาตัดฟันเพื่อจะเปิดเส้นทางพอได้เดินฝ่าเข้าไป แล้วจุดหมายของเองมันอยู่ที่ไหนกันวะ เท่าดอนเอ่ยถาม โป่งหนองยางนะสิ ถ้าจะเอาไม้แถวนี้ มันจะถากทำเป็นเสาได้อย่างไร ไหนจะคือจะแปรอีกมากมาย เท่าเสริมเอ่ยบอก มันก็จริงของเองแถวนั้นทั้งต้นยางและต้นตะเคียนมีแต่ไม้ที่เหมาะจะทำเป็นเสากันทั้งนั้น เท่าดอนเห็นด้วย เพราะป่าแถบนี้มีแค่ต้นหนามและต้นไม้ขนาดเล็ก ที่มีลักษณะคดงอดูไม่สวย จะเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นไม่ได้นอกเสียจากนำไปเผาถ่านขาย หลังจากได้นั่งพักเหนื่อยกันครู่ใหญ่ทั้งสี่คนจึงเริ่มต้นเดินทางกันต่อไป จากบ่ายโมงกว่าๆกลายมาเป็นบ่ายแก่ไปจนถึงบ่ายคล้อย จนกระทั่งดวงตะวันจวนจะลาลับไป เท่าเสริมคนเดินนำเห็นลานดินอยู่ตรงหน้า จึงร้องบอกทุกคน ข้าว่าพักตรงนี้กันเถอะ เดี๋ยวจะค่ำเอาซะก่อน เท่าเสริมว่า คณะหมายไม้ไม่ได้มีพิธีการมากมายเพราะทุกคนต่างคุ้นเคยกับป่าเป็นอย่างดี พอวางของลงได้ต่างช่วยกันหาฟืนหาไม้ แล้วจึงเร่งก่อไฟเพื่อหุงข้าวทำอาหาร น้ำพริกตาแดงเหลือมาจากตอนกลางวันข้าวสวยร้อนๆหุงจากหม้อสนาม ปลาแห้งปลาเค็มเอามาย่างสักสองสามตัว เท่านี้ก็กินจนอิ่มกันทั่วหน้า เมื่อภารกิจการกินเสร็จสิ้นลง จึงเอนหลังลงนอน บางก็ดูดยาชุนอยู่ข้างๆกองไฟ แล้วคืนนี้ไม่มีการเฝ้าไฟใช่ไหมพ่อ ทิดก้อนเอ่ยถามพ่อตา มันต้องมีสิ ป่าก็คือป่าวันยังค่ำ แต่พวกเองสองคนแบกเลื่อยชักมาทั้งวัน รีบพากันนอนไปก่อนเถอะ เดี๋ยวหัวค่ำพ่อจะนั่งเฝ้า คอยเติมฟืนใส่ไฟไปพลางๆ เพราะว่ายังไม่ค่อยง่วง เท่าเสริมว่า เมื่อได้ยินดังนั้นทิดก้อนกับทิดน้อยที่เหน็ดเหนื่อยกันมาตลอดทั้งวัน จึงไม่ได้รอช้า หาใบไม้มาวางปูรองพื้นได้แล้ว จึงยกมือพนม ไหว้พระแม่ธรณี ขอฝากหัวนอนไว้ตรงนี้เป็นวิถีคนบ้านป่า โดยที่ไม่ต้องใช้มนตราคาถาใด สองผู้เฒ่า ยังคงนั่งซุนไฟไปเรื่อยๆ ไม่ได้เร่งร้อนกับสิ่งใด อาศัยเวลานั้นพูดคุยเรื่องเก่าๆ จนเวลาล่วงเลยไปประมาณเที่ยงคืนกว่า รู้สึกว่าเริ่มจะง่วงมากแล้ว จึงเอ่ยเรียกทั้งสองทิศให้ลุกตื่นขึ้นมาเปลี่ยนเวรยาม ทิดก้อนกับทิดน้อยรู้จักกันเป็นอย่างดี จึงมีเรื่องคุยกันอย่างเพลิดเพลิน ประเด็นที่คนทั้งสองเอามาถกก็จะเป็นเรื่องการสร้างบ้านซะส่วนใหญ่ ทั้งยังมีเรื่องสาวๆของทิดน้อยที่กำลังหมายมั่น จะเอามาเป็นภรรยา ไปชอบสาวที่ไหนล่ะทิดน้อย ทิดก้อนถาม โอ้ยอย่าเพิ่งรู้เลยพี่ทิดก้อน ผมกลัวเขาจะไม่เอาเรานะสิ บอกไปก่อนเดี๋ยวจะเสียหน้า ทิดน้อยว่า คืนแรกในป่าผ่านไปได้ด้วยดี เมื่อสองเฒ่าลุกตื่น ทั้งทิดก้อนกับทิดน้อย ก็หุงหาทำอาหารจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่เกินเที่ยงวัน เราก็คงจะไปถึงโป่งหนองยาง แล้วจะทำปางพักอยู่ที่นั่นกันเลย ค่อยหาเลือกเอาไม้ในวันต่อไป เท่าเสริมเอ่ยบอกก่อนจะออกเดินนำ ทุกคนต่างรู้ดี ตามโป่งตามห้วยหรือหุบเหวหน้าผา มักจะมีวิญญาณสิงสู่ แต่พวกเขาก็จำต้องอยู่กับพวกมันให้ได้ ที่ต้องทำอย่างนั้นเพราะต้องการเอาไม้ไปไว้สร้างบ้านเรือนของตนนั่นเอง ฉะนั้นแล้วแถวแถวโป่งหนองยางที่เคยมีสายธารห้วยละหารขนาดเล็กๆไหลพาดผ่าน จึงกลายเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของเท่าเสริม เพราะถือว่าอยู่ใกล้ที่สุด และคณะของพวกตน อาจต้องใช้เวลาในการทำไม้กันอีกหลายวัน การมีน้ำท่าไว้ใช้สอย จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ทุกคนต่างเร่งเดินทางโดยไม่ได้หยุดพัก จนกระทั่ง เข้ามาถึงโป่งหนองยางในเวลาตอนเที่ยง ทั่วบริเวณนั้น มีต้นยางสูงใหญ่ ทั้งยังมีต้นตะเคียนขนาดกำลังสวย ขึ้นแทรกซ้อนปะปนกันอยู่มากมาย ผู้เฒ่าทั้งสองที่มีประสบการณ์แทบจะไม่ต้องเลือกเลยเพราะได้หมดทุกต้น แต่ทุกคนต้องช่วยกันทำปางพักให้เสร็จสิ้นก่อนจะค่ำซะก่อน เหลือแค่ขึงผ้าใบ เองสองคนช่วยกันทำต่อนะ เดี๋ยวข้าจะเดินลงไปดูน้ำสักหน่อย เท่าดอนว่า ทิดน้อยกับทิดก้อนตัดเอาไม้ขนาดเล็กมาทำเป็นห้างร้าน เอาไว้สำหรับวางของใช้ แล้วขึงผ้าใบกันน้ำค้างจนเสร็จสิ้น ด้านเท่าเสริมกับเท่าดอน เมื่อพบว่า ยังมีน้ำในลำห้วย จึงช่วยกันถากถาง เพื่อจะทำทางเดินลงไปโดยสะดวก เพียงไม่นานดวงตะวันก็ลับหาย แม้จะเป็นเวลาแค่บ่ายสามแต่ตอนนี้ ทุกคนอาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าหุบต่ำ ดวงตะวันจึงไม่อาจสาดแสงส่องมาถึงพื้นดิน ขณะทิดน้อยกับทิดก้อนกำลังช่วยกันทำอาหารอยู่นั้น เท่าเสริมกับเท่าดอนก็ไปนั่งทำอะไรสักอย่าง ก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้นมาหนึ่งนัด อ้าวพ่อ ยิงอะไรหรือนั่น ทิดน้อยเอ่ยถามโดยท่าทางตื่นตกใจ ไม่มีคำตอบจากเท่าดอนจนกระทั่งทิดน้อยกับทิดก้อนต้องวางมือจากการทำอาหาร แล้วรีบเดินออกไปดู ไม่มีอะไรหรอกนะ พวกข้าลองปืนสะกดป่า เมื่อครู่ข้าสองคน ทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา เพื่อจะขอนอนพักค้างที่โป่งหนองยาง และจะขอเลือกเอาไม้สวยๆกลับไปสร้างบ้าน พิธีการแบบนี้ตอนจบ มันก็ต้องลั่นไก ให้ไอควันดินปืนช่วยสยบอาถรรพ์ป่า เอาละ กลับไปกินข้าวกันเถอะ เท่าดอนอธิบาย สองผู้เฒ่าไม่เคยลืมที่จะเอาอาหารไปวางไหว้บอกกล่าว ก่อนจะเข้ามาร่วมวงกับสองทิศ ที่ยังคงนั่งรออย่างเงียบงัน หลังจากอาหารเย็น ก็จะต้องผลัดกันนั่งเฝ้ายามเหมือนเช่นเคย แต่คืนนี้ จะเป็นการแยกเฝ้าเพียงคนเดียว ในระยะเวลาประมาณสามชั่วโมง คนแรกคือทิดน้อย ที่ยังคงนั่งนิ่งข้างกองไฟ เสียงร่ำร้องของแมลงลองใน ทั้งหมาจอกหมาใน ยังเห่าหอนป่วนประสาท แต่ทว่า ท่านใดนั้น ทิดน้อย เป็นอันต้องหันขวับ เพราะรู้สึกได้ว่า ในรัศมีหางตาทางด้านซ้าย มีอะไรบางอย่างวิ่งตัดผ่านไปวูบหนึ่ง ทิดน้อยขนลุกซู่ เมื่อเขาเริ่มได้ยินเสียงสวบสวบสาบสาบ เหมือนมีใครสักคนกำลังค่อยๆเดินแหวกป่าเคลื่อนที่เข้ามาทางปางพักของคณะหมายไม้ ทิดน้อย เริ่มอดรนทนไม่ไหวจึงตะโกนออกไป ด้วยดวงใจที่หวาดหวั่น นนั่นใครกัน เสียงมันเงียบลงในทันที ราวกับมันเล่นแง่ เพื่อหาทางยุแย่ให้ทิดน้อยจิตตก ขอขอร้องอย่ามาแกล้งลูกช้างเลยนะครับท่านเจ้าป่าเจ้าเขา ทิดน้อยเอ่ยเบาๆ มีลมเย็นพัดโชยมาเพียงวูบเดียว พร้อมกับกลิ่นสาบสาง ทิดน้อยส่ายจมูกไปมา กลับพบว่ากลิ่นนั้น มันอยู่แค่ฝั่งตรงข้ามที่เขานั่ง เขาพยายามเพ่งมองอย่างตั้งใจ แต่แล้วทันใดนั้น มีร่างหนึ่งที่คุ้นตา ค่อยๆเผยออกมาให้ทิดน้อยได้พบเห็น เพเพน นั่นเพนเองหรอกหรือ ทิดน้อยขยี้ตาแล้วเพ่งมองไปอีกครั้ง ทว่ากลับไม่เห็นร่างนั้นอีกเลย เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะ แล้วเมื่อครู่ เรามองเห็นเพนได้ยังไง หรือว่า นั่นจะเป็นผีป่ามาหลอก โถ่เอ้ยพ่อ พ่อตื่นเร็วพพผีหลอก ทิดน้อยร้องลั่น เพราะร่างที่เขามองเห็นเมื่อครู่นั้น มันคือร่างของเพน แฟนสาวของเขานั่นเอง แล้วผีป่า มันรู้ได้ยังไงว่าขณะที่ทิดน้อยกำลังนั่งเฝ้ากองไฟ เขากำลังนึกถึงใบหน้าของเพน เออเออ ใจเย็นๆที่วะ เท่าดอนเอ่ยบอกลูกชาย ก่อนสำทับขึ้นอีกครั้ง เฮ้ยแล้วไหนล่ะผีป่าของเองนะไอ้ทิดน้อย ปัดโธ่ สงสัยจะมองกองไฟนานเกินไปจนตาลายเห็นภาพหลอน เท่าดอนว่า มันหนีไปแล้วพ่อ มันกลายร่างเป็นเพนเข้ามาหาผมนะสิ ทิดน้อยว่า เสียงของทิดน้อยทำเอาทิดก้อนกับพ่อเฒ่าเสริม ต่างลุกตื่นขึ้นมาดูเช่นเดียวกัน พ่อเฒ่าเสริมถึงกับขำออกมาแต่ทว่าทิดก้อนก็ยังมีท่าทีตื่นตกใจ คงไม่มีใครรู้ว่าเขาเองก็ฝันร้ายเช่นเดียวกัน โดยทุกๆเหตุการณ์เหมือนกันกับของทิดน้อยไม่มีผิด ไม่มีอะไรแล้วน่าไอ้น้อยเอ้ย เอ็งรีบไปนอนซะเถอะ เดี๋ยวให้ทิดก้อนมานั่งเฝ้าแทนไปจนถึงเที่ยงคืน เท่าเสริมเอ่ยบอก ในรอบของทิดก้อน ไม่ได้ยินแม้เสียงของแมลงราตรี มีเพียงเสียงหายใจอันหอบถี่ ที่เขาเพิ่งจะรู้สึกว่า ตอนนี้ร่างกายมันเริ่มอึดอัด จะว่าเป็นเพราะแรงกดอากาศก็ไม่น่าจะใช่ เพราะก่อนจะทำปางพักตอนบ่าย เขาก็ยังพยายามเสาะหาพื้นที่โปร่งโล่ง เพราะเกรงว่าต้นไม้จะคายก๊าซคาร์บอน และดูดซับออกซิเจนไปจากตัวมนุษย์ จนทำให้ทุกคนต่างรู้สึกอึดอัด และสภาวะอากาศแบบนี้ ก็สามารถทำให้เวียนหัวได้ ขณะกำลังนั่งคิดอยู่ครู่ใหญ่ๆ พลันจึงได้ยินเสียงเหมือนคนเดิน ทิดก้อนหันมองซ้ายมองขวา กลับพบว่าเจ้าของเสียง มันเป็นเมียของเขานั่นเอง อ้าว วัน มาได้ยังไงกัน ทิดก้อนพูด ก่อนจะเดินออกไปหาเมีย ซึ่งตอนนั้น เขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลย แม้จะเคยฝันแบบนี้ก่อนหน้านั้นจนสะดุ้งผวา ตกใจตื่นขึ้นมาไปรอบหนึ่งแล้ว เพราะได้ยินเสียงร้องของทิดน้อย เฮ้ย หยุดก่อนสิไอ้ทิดก้อน เสียงพ่อเฒ่าเสริมดังมาจากทางด้านหลัง พร้อมกันนั้น ยังมีเสียงดังปังขึ้นสองนัด ทิดก้อนร้องลั่น เมื่อเห็นร่างของเมียกระเด็นหงาย นี่พ่อคิดจะทำอะไร นั่นมันเป็นลูกสาวของพ่อนะ ทิดก้อนหันมาตวาดเสียงใส่พ่อตา ก็รีบช่วยเอ็งนะสิวะ เพราะที่นี่มีคนจริงๆแค่พวกเราสี่คนเท่านั้น เท่าเสริมว่า ข้างๆกันนั้น ยังมีเท่าดอนและทิดน้อย ซึ่งตอนนี้ควันปืนยังลอยคลุ้งออกมาจากปลายกระบอก สองเท่าพยักหน้าบอกใบ้ให้ทิดก้อน หันไปมองทางด้านหลัง ปรากฏว่า มันเป็นเสือตัวใหญ่ ที่กำลังหอบหายใจอย่างโรยริน เฮ้ย เสือนี่ว่า แล้วมันมาได้ยังไงกัน ทิดก้อนตกใจ ไอ้เสือตัวนี้มันคงเข้ามาตั้งแต่รอบเฝ้ายามของทิดน้อยแล้ว พวกข้าได้กลิ่นสาบเลยเฝ้ารอเวลา อย่าว่าแต่เสือเลย แม้แต่อีวันเมียของเอง หรือว่าอีเพนแฟนสาวของไอ้ทิดน้อย มันจะเดินเข้ามาได้ยังไงกลางป่าลึกแบบนี้ ทีนี้ จงพึงระวังกันเอาไว้ ในป่ามีอันตรายอยู่รอบด้าน โดยเฉพาะที่เราอยู่ ล้วนแต่มีวิญญาณแห่งพงไพร จะพลั้งเผลอนิดหน่อยก็ไม่ได้เลย เท่าเสริมว่าก่อนจะบอกให้ทิดก้อนเข้าไปนอนพักผ่อน ด้วยอาการขวัญผวา แม้ว่าทิดก้อนกับทิดน้อยจะเคยเที่ยวป่านั่งห้างยิงสัตว์อยู่บ่อยครั้ง แต่พวกเขา ก็ไม่เคยมีประสบการณ์ในการรับมือกับพวกเสือสมิง เช่นผู้เฒ่าอาวุโสสองคนนี้ แต่ยังถือว่าทุกคนโชคดีที่สามารถฆ่าเสือสมิงที่โป่งหนองยางได้สำเร็จในคืนแรก เพราะไม่รู้เลยว่า วันไหนมันจะเข้ามากวนใจอีกครั้ง หลังจากคืนแรกผ่านไปได้ด้วยดี คณะหมายไม้ทั้งสี่คนจึงพากันเลือกเอาไม้ตามใจชอบ และสองเฒ่าก็ช่วยกันใช้ขวานหมูถากเปลือกออกแต่งทรง จนกลับกลายเป็นต้นเสาอย่างสวยงาม คนทั้งสี่แม้จะต้องเผชิญหน้ากับผีป่าวิญญาณไพรในโป่งหนองยาง ที่เข้ามากล้ำกรายไม่เว้นแต่ละวัน แต่กระนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ยังรอดกลับเข้ามาถึงหมู่บ้านได้ เพราะสองผู้เฒ่าอาวุโสไม่เคยได้ขาดตกบกพร่องกับธรรมเนียมของนายพราน เวลาผ่านไปเป็นเดือนกว่าจะเอาเสาไม้และไม้แปรชนิดต่างๆออกมาได้จนสำเร็จ ก็เล่นเอาสถิตก้อนกับทิดน้อยแทบจะนอนป่วยตายอยู่ในโป่งหนองยาง ผลมาจากไข้ป่าเข้าเล่นงานนั่นเอง แต่ถึงกระนั้น พวกเขาก็ยังรอดตายมาได้ และยังคงช่วยกันสร้างบ้านจนสำเร็จ จนกระทั่งกลายมาเป็นคนแก่ที่ชอบเล่าเรื่องราวต่างๆให้ลูกหลานคนรุ่นหลังได้รับฟัง ทุกๆโป่งทุกๆห้วยหุบเหว ล้วนแต่มีวิญญาณสิงสู่ พวกเองจงพึงระวังเอาไว้นะไอ้ทิศ นี่คือคำเตือนของเฒ่าเสริมและเฒ่าดอน ก่อนที่แกทั้งสองจะจากไป